สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเนเน่ค่ะ ไม่กลัวสิ
คนที่สองเสื้อแดงสาวเสื้อแดงชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ฮะ ชื่ออะไรคะ ไม่มีชื่อเหรอะคะ ไม่มีชื่อก็ข้ามไปเล
อันนี้นะคะคือแขกรับเชิญนะคะ
ย
ชื่อว่าน้องสบายนะคะครูเขินค่ะต่อไปฮารุ ฮารุค่ะ
ลูกค่ะเสื้อหนุ่มหนุ่มน้อย
อันนี้คือแขกรับเชิญที่ไม่ได้อยู่กล้องเรามานานแสนนานที่เราสัญญาไว้ตอนที่เรารีวิวขนมนะคะ ก็คือเนคิณนั่นเองค่ะ
หนุ่มน้อยคนเดียวในแก๊งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาปั่นจักรยานค่ะพอดีว่าเขาทำหลังคาข้างบนค่ะมันเลยโล่งพวกเราเลย
เออใช่ค่ะ
ปั่นจักรยานได้แล้วนะคะเขาไปเจอที่ไงกันค่ะ
โอเค พร้อมหรือยังคะพร้อมจะไปปั่นหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคไปปั่นกันเลยค่ะ
ทุกคนค่ะวันไหนว่างๆหนูจะมาปั่นโรลเลอร์เบลดให้ดูนะคะ
โอเคได้ค่ะ
แต่ทุกคนต้องกดติดตามให้ยอด้วยนะไม่งั้นจะไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
<laughs>
เฮ้ยเกือบ
รู้สึกความวุ่นวายมากเลยอ่ะ มันจะชนกันไหมล่ะคะเนี่ย
มันขี่ย้อนสอนไงค่ะตอนนั้นโดนแล้วก็ไป ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดทุกคนกดติดตามช่องฮารุสมาให้เยอะๆนะคะ วันไหนว่างๆนะคะ หนูอาจจะมาอัดคลิปวิดีโอหนูขี่โรลเลอร์เบลดให้นะคะ แต่หนูขี่ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะ เอา
หมดแรงแล้วหมดแล้วแล้วหมดแรงแล้วสาวเสื้อแดง
ตอนนี้หนูขี่ยังไม่ค่อยแข็งนะคะแต่ก็ผ่านไปได้ แม่ของหนูมาจากกระยาจับล้อไม่อยู่เลย
เหลือจักรยานคันสีชมพูของใครคะ
อะไรนะคะ
ของหนูเปล่าวันนั้นน่ะ
ไม่ใช่
เออสาวเสื้อแดงมีแรงแล้วมีแรงแล้วโอ้โห ไปไกลแล้วสาวเสื้อแดงว้าว โอ้โห ทุกคนซิ่งมากเลยอ่ะ
หนูไปกินน้ำก่อน
มาระวังรถนะคะ อ่ะหลบก่อนลูกหลบก่อนน้องมาหลบก่อน มาหลบก่อนมาทางนี้ โอ้ซิ่ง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  หลบน้องด้วยนะหลบน้องด้วยนะคนโต คนโตต้องหลบน้องๆนะลูก
อยู่ใกล้กล้องเลย
หนา อะไรคะ
พี่หนูก็มียูทูบ
จริงอะคะมีช่องด้วยเหรอ
พี่หนูบอกว่าช่องว่าผู้หญิงติดเกมมันมีหลายอันมากเลยผู้หญิงติดเกมหนูยังหาไม่เจอเลย ทุกคนค่ะหนูลืมบอกไปถ้าเกิดหนูขี่รถเบรกให้ดูจะไม่ได้ขี่ตรงนี้ค่ะจะไปขี่ตรงนี้
ขี่ตรงลานจอดรถเลย
เพราะว่า ตรงนี้นะคะมันลื่นค่ะต้องพื้นขรุขระค่ะไม่งั้น หนูจะขี่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ
ยังไม่เก่งยังไม่เก่งเดี๋ยวถ้าเก่งแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเล่นได้ไงลูก
ยังไม่ค่อยเก่งประมาณ
ต้องฝึกอีกเยอะเลย
แล้วค่ะคุณแต่ไข่มันเป็นแบบนี้มันต้องไม่ค่ะ
อย่าผลักรถออกมานอกถนนนะคะ เล่นเหมือนเดิมดีกว่าค่ะพี่จะรู้เล่นเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมันไหลเดี๋ยวมันไหล ปั่นเลยน้องเนคินกะปั่นเลยลูก ไม่
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเขายังไม่ชินกับกล้องนะคะเดี๋ยววันหลังจะพามาเยอะๆนะคะเขาจะได้ชิน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขายังแนะนำตัวยังไม่เสร็จนะคะ
ต้องฝึกเยอะๆค่ะ ไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองหนุ่มเสื้อเหลืองโหโหดจังโหดจัง โอ้โหหนุ่มเสื้อเหลืองซิ่งมากอ่ะ คินระวัง เฮ้ยกินเลย คินเบาๆลูกเบาๆ
ตอนนี้นะคะเสื้อเหลืองเปิดตาม
ไปแล้วไปแล้ว หมดแรงหรือยังคะจะพักกันก่อนไหมคะ
ถ้าหมดแล้วพี่ขอส่งอันนี้นะ ส่งไปเต้น
ยังไงคะ พักก่อนไหมคะ โอเค bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ bye bye
ไม่ อย่าเพิ่งเราต้องกดลาทุกคนก่อน
อะไรคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเนื่องจากวันนี้เริ่มเหนื่อยนะคะขอพัก วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอเค
บ๊ายบา
bye bye ค่ะ
ย